ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เอ่อ คือฮะลากอกุรอานเนี่ยเรา เพราะว่าเนื้อหาที่อาจารย์ทั้งสองได้นำเสนอเนี่ยนะครับคือต้องการให้เราเห็นว่า คนที่จะยอมรับ รูปแบบเครื่องมือการใช้ฮะลากอกุรอานเนี่ย ก็คือการคนที่พร้อมที่จะเปิดตัวเองไปสู่การขัดเกลา นะครับมันเหมือนเราจะต้องมาทบทวนตัวเองว่า เราจะมีกระบวนการอันใดที่จะขัดเกลาหัวใจของเราที่เป็นรูปแบบได้บ้าง เราจะชินนะครับเวลาเราอยู่ในบ้านของเราเนี่ย พ่อแม่เราบอกว่าไปเรียนฟรดูอีน ไปเรียนกุรอานไปเรียนตะดีกา มันก็เป็นกระบวนการศึกษากระบวนการตัรบียะห์ที่เป็นลักษณะของการขัดเกลาเหมือนกัน แต่ก็ต่างคนต่างก็ไปรับอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าเรามาทำฮะลากอฮ์ ฮะลากอฮ์นี่สามารถที่จะควบคุมอุดมการณ์ให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้ที่บอกว่า ถ้าหากว่าฮะลากอฮ์นะฮะลากอฮ์เนี่ยก็คือกรุ๊ป การล้อมวง หรือจะนั่งแบบนี้ก็ล้อมวงเหมือนกัน นะครับหรือจะนั่งแบบในโรงแรม นะครับนั่งถ้าคนที่มีความสามารถเขาก็จะมีห้องหรูๆของเขาเนี่ยเขาก็จะนั่งมีโต๊ะมีอะไรก็เป็นฮะลากอฮ์ขอให้เรามาพบเจอกันหน้าหน้าต่อหน้าเนี่ยตาต่อตาเนี่ยก็เป็นฮะลากอฮ์แล้ว ฉะนั้นฮะลากอฮ์ก็จะเป็นเครื่องมือในเรื่องของ ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีกิจกรรม บนพื้นฐานที่เป็นเจตนารมณ์หนึ่งที่เราเรียกว่า เรามาขัดเกลามันเปิดตัวเองแล้วก็ไปสู่การขัดเกลาอิสลาม ขัดเกลาหัวใจของเรา คำถามก็คือว่า ถ้าถ้าครอบครัวนั้นหรือตัวเราเองเนี่ยไม่มีมุมมอง หรือไม่มีความพยายามที่จะขัดเกลา ไม่อยากจะใช้เครื่องมือขัดเกลา เอ่อแสดงว่าเรามีอุดมการณ์อุดมการณ์หนึ่งที่มาครอบเราอย่างแน่นอน ถ้าเราเป็นคนที่ชอบที่จะ นั่งเมาส์ เรื่องคนอื่นตลอดไป วิถีชีวิตของเราก็มันก็จะถูกหลอมรวมหลอมถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่ชอบคุยเรื่องชาวบ้านไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีใครมาบอกว่า หยุดพอประมาณพอประมาณ ฉะนั้นกระบวนการละก็เนี่ยเหมือนเป็นการฟังกันและกันนะครับ เอ่อคนนี้เล่าคนนี้ฟัง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นกลับมา เราก็หาบทเรียนที่ตรงกันก็คือมีหลักการศาสนานี่มาเป็นที่พึ่ง ในบาง อิทธิพลในบางประเทศเนี่ย เขาไม่ชอบ คนใช้คำว่า ฮะลากอฮ์หรือใช้คำว่ากระบวนการตัรบียะห์ หรือกระบวนการฮอรอกะห์ก็ตามนะครับ เพราะเขามองว่า วิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่สวนทางกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขาบอกว่าโลกจะไม่เจริญถ้าคบกับคนที่มัวแต่อ่านกุรอานมัวแต่ สอนตัฟซีรมัวแต่อ่านหะดีษของท่านนบีเขาบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ไม่เจริญนะครับมักจะมีปัญหาในสังคมนั้นเพราะคิดคนละแบบกัน อีกคนหนึ่งเนี่ยเคร่งครัด อีกคนหนึ่งไม่ค่อยเคร่งครัด เวลาถึงจุดหนึ่งก็บอกว่ามันก็จะมีการล้ำล้ำกัน ถ้าไอ้คนที่บอกว่าตัวเองเคร่งครัดเนี่ยถ้าไม่สามารถควบคุม พฤติกรรมของตัวเองได้เนี่ย นะครับ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ไปว่าร้ายไอ้คนที่ไม่เคร่งครัด ไปดูถูกดูหมิ่นคุณเป็นคนที่ไม่มีศาสนาคุณไม่ได้เรียนอิสลามคุณไม่เข้าใจหรอกผมเป็นคนเรียนผมเป็นคนเคร่งมันจะกลายเป็นมิติของการที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนที่เคร่งครัด แล้วก็คนที่ไม่เคร่งครัดก็เหมือนกันเขาก็จะมองว่าตัวปัญหาแน่นอนถ้าใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ต่อไปเพราะอะไรครับ เพราะทั้งสองฝ่ายนี้ไม่มีมิติของการขัดเกลา เขาไม่ไม่ไม่ค่อยแลกเปลี่ยนกันในในมุมมองว่าอะไรคือจุดร่วมที่เขาจะไปด้วยกันได้นะครับ ฉะนั้นหลายองค์กรใหญ่ในการเคลื่อนไหวอิสลามร่วมสมัยเนี่ย เขามองว่าการทำให้ สมาชิกในญะมาอะห์เนี่ย สามารถที่จะไปด้วยกันได้บนพื้นฐานอุดมการณ์ ที่วางไว้เนี่ยเขาบอกทางเดียวเท่านั้นต้องให้เขาต้องจูนความคิดอุดมการณ์ของเขามาอยู่ในจุดเดียวนั่นก็คือทุกคนต้องมาฟังกันและกัน เราสามารถฟังพี่วสุในมุมมองของธุรกิจได้เพราะธุรกิจสามารถคุยในวงฮะลากอฮ์ได้ เราสามารถที่ใช้บางไฟซ้อนเนี่ยคุยเรื่องอเมริกาเรื่องปาเลสไตน์เรื่องซีเรียได้เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของการแบ่งปัน ในความชำนาญการของเขาในฮะลากอฮ์ได้คนที่ได้หะดีษได้กุรอานได้ซีเราะห์นบาวีได้ชีวประวัติอะไรต่างๆทุกคนจะมาแชร์เรื่องเหล่านี้พูดถึงข่าวข่าวสารร่วมสมัยได้นั่นคือกระบวนการฮะลากอฮ์ที่ ที่จริงๆแล้วในต่างประเทศที่เราเห็นเนี่ยนอกเหนือไปจากฮะลากอฮ์เฉพาะ เฉพาะเฉพาะคนเรียนศาสนาอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันมีฮะลากอฮ์คนที่เรียนสามัญนะครับ เยอะเลยในในต่างประเทศนะครับ ซาอุดีก็มี นะครับแต่เขาอาจจะทำลับๆใช่ไหมครับในบางพื้นที่ในซาอุดีเนี่ยก็สันติบาลจ้องอยู่บางทีในอียิปต์ก็เหมือนกันกระบวนการของเขาเขาก็ไม่ชอบให้คนมานั่งล้อมวงมาคุยอะไรเขาก็ไม่รู้เดี๋ยวสันติบาลก็มาเก็บ อะไรเงี้ยก็เคยเคยมีประสบการณ์ที่เขาเอ่อเล่าสู่กันฟังว่าเวลาคนคนกลุ่มหนึ่งมานั่งแล้วก็มาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ปั๊บเนี่ยมันจะถูกจ้องมองอีกแนวคิดหนึ่งมามองว่าคุณกำลังจะก่ออะไรหรือเปล่าคุณกำลังจะล่าอาณานิคมหรือว่าคุณกำลังจะปฏิวัติอะไรหรือเปล่ามันเป็นขนาดนั้นเลยอิทธิพลของการทำฮะลากอฮ์ ฉะนั้นฮะลากอฮ์บางอย่างเนี่ย เขาทำฮะลากอฮ์แบบแบบเล่นกีฬา เตะฟุตบอลกันฮะลากอฮ์กำลังเดินวิ่ง แต่ขณะเดินวิ่งเนี่ยเขาคุยเรื่องศาสนาไปด้วยกัน เดินเดินไปเรื่อยๆเพราะเขาจะไปนั่งล้อมวงไม่ได้เขาต้องหาวิธีการว่าเราจะทำฮะลากอฮ์แบบไหนฮะลากอฮ์ไปเที่ยวด้วยกันไปขึ้นเรือ มหาสมุทรนั้นทะเลนี้ด้วยกันเพื่อเขาจะได้คุยเรื่องอิสลามให้กับ ให้กับทุกคนที่ร่วมอยู่ในอุดมการณ์เหล่านั้นได้นะครับฉะนั้นฮะลากอฮ์มันมีหลายๆอย่าง ขึ้นอยู่ว่าเราจะออกแบบฮะลากอฮ์ของเราเนี่ยอย่างไรนะครับ ผมเอ่อผมมีหะดีษหนึ่งนะครับที่จะ ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับพี่น้องครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าหะดีษนี้ผมได้พูดกับพวกเรา หรือยังนะครับ ก็เป็นหะดีษที่ต้องการที่จะมาเน้นให้เรานั้น ต้องบอกกับอัลลอฮ์เนี่ย ในขณะที่เรา ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะทำอิบาดะห์ในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ในการที่จะ ให้ อิบาดะห์ของเราสวยงามครับ เราก็บางทีเราคิดว่าเอ๊ะเรารู้สึกเหมือนคิดถึงอัลลอฮ์อยู่แล้วนะ แต่ทำไมทำไมเวลาเรามาทบทวนตัวเองทำไมเรารู้สึกอ่อนแอจัง เราอ่านกุรอานน้อยเราคิดถึงอัลลอฮ์น้อยเราไปคิดถึงเรื่องดุนยาเยอะมาก และเราเองก็ เป็นคนที่ อิบาดะห์ของเราก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่า และเราทำไมทำไมเราทำตัวไม่ไม่ไปปฏิบัติไม่ไปหาโต๊ะครูไม่ไปฟังบรรยายเหมือนเราเคยคิดไหมครับทำไมเราเป็นคนไม่ฟังบรรยาย ไม่ฟังผู้รู้สอน ฟังแป๊บหนึ่งก็ไม่ไหวละ ฟังไม่ได้ฟังไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ย เวลาจะไปฟังคนอื่นสอนวิธีละหมาด ก็เหมือนกับเราละหมาดได้แล้วเราก็ไม่อยากจะฟังแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ล้าหลังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นมีหะดีษนบีที่ ท่านมุอาซบินญะบัลนะครับ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านมุอาซบินญะบัลเองเนี่ยก็มีการรายงานเรื่องนี้นะครับมุอาซเนี่ยท่านอาจจะรู้จักเวลาเราทำเราก็เราก็จะเล่าว่า ท่านมุอาซบินญะบัลเนี่ยรับอิสลามในช่วงอายุสิบแปดปี และท่านมีอายุน้อยมากเลยนะครับ ช่วงปีเกิดช่วงปีหกร้อยสามแล้วก็เสียชีวิตประมาณหกร้อยสามสิบเก้าอายุประมาณสามสิบหก สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบหกนี่ท่านเสียชีวิตละ แต่มุอาซเนี่ยเป็นเป็นนักรบเป็นทูต ที่ ท่านนบีเนี่ยส่งส่งให้ท่านมุอาซเนี่ย ไปอยู่ เขาเรียกเป็นทูตไปสอนศาสนาที่เยเมน แล้วก็ไปสอน อุมัรอิบนุค็อฏฏอบเนี่ยนะครับเคยส่งมุอาซบินญะบัลเนี่ย ไปสอนอิสลามไปสอนฟิกที่ ที่ชามด้วย ชามเนี่ยประกอบไปด้วยจอร์แดนลุบนาน ปาเลสไตน์อะไรอีกนะซีเรียแล้วก็ สี่ห้าประเทศตรงนี้ครับจอร์แดนลุบนานซีเรีย
ส่วนส่วนใต้ของตุรกี
อ่า ส่วนเนี้ยประมาณสี่ห้าประเทศเนี่ยจะเป็นชามทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาไปทำธุรกิจไปรบไปอะไรเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเอ่ออะไรนะไปทำไปทางชามไปทางเยมันนะครับฉะนั้นมูอาซบินญะบัลเนี่ย ส่งไป เป็นทูตไปสอนศาสนาที่เยเมนและในขณะเดียวกันอุมัรอิบนุค็อฏฏอบเนี่ยก็ส่งมูอาซบินญะบัลเนี่ยไป สอน ศาสนาที่ชาม และมูอาซบินญะบัลเป็นคนรวบรวมเป็นหนึ่งในห้าคนที่เป็นคนรวบรวมอัลกุรอานด้วย มันจะมีอุบัยบินกะอาบบินอับดุลลอฮ์บินมัสอูด แล้วก็จะมีมูอาซบินญะบัลเลยนะครับก็เป็นคนรวบรวมกุรอานด้วย และนบีเคยบอกกับมูอาซว่า <coughs> ยืนยันกับมูอาซว่า มูอาซบินญะบัลเนี่ยเป็นผู้ที่เก่งในเรื่องของฮาลาลฮารอม ที่ดีที่สุดในบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมด อ่าฮาลาลฮารอมเนี่ยเป็นเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งของในซอฮาบะห์นบีแต่ท่านอายุน้อยล่าสุดที่ท่านเนี่ยเจอกับ ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ย เพราะท่านเวลานบีส่งไปเป็นทูตที่นั่นที่นี่ปั๊บเนี่ยนะครับ ท่านเจอครั้งสุดท้ายก็คือหลังจากที่ท่านเนี่ยกลับมามาดีนะห์นบีก็เสียชีวิตลงอะไรอย่างนี้ ประวัติศาสตร์ของเขาก็ย่อๆประมาณอย่างนี้แต่ประเด็นก็คือว่าอะไรครับ ท่านนบีเนี่ย อาคอซะบิยะดีฮิวะกอลก็คือท่านนบีจับมือมุอาซนะครับ จับมือเขาเหมือนกับผู้ใหญ่เวลาจะพูดอะไรเนี่ย เราต้องสานสัมพันธ์ต้องสัมผัสเขาก่อนพูดงี้ นี่เธอ เหมือนกับเราอยู่ในครอบครัวก็เหมือนกันเป็นเป็นจิตวิทยาในการที่จะแนะนำใครสักคนหนึ่งเนี่ยนบีใช้ใช้วิธีการ ที่จะบอกอะไรแล้วก็สัมผัสเขาถ้าเขาได้สัมผัสได้นบีจับมืออัคซะบิยะดีฮิเนี่ยนะครับยามุอาซวัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุก วัลลอฮิฉันสาบานแท้จริงฉันเนี่ยรักท่าน เหมือนกับเวลาเราจะพูดความดีให้กับภรรยาเราบอกว่าเธอเธอน่ารักนะ คุยเรื่องดีๆก่อน เธอนิสัยดีนะวันนั้นเนี่ยตักข้าวอร่อยมากเลยวันนั้นคือคุยเรื่องอะไรก็ได้หรือจะเรียกลูกมาลูกกำลังดื้อๆกับเรา วิธีที่จะพูดกับลูกก็คือก็ต้องจับเขามาอยู่ใกล้ๆมามาอยู่กับป๋าตรงนี้ก่อนเรียกหลานมา เป็นไงบ้างการเรียนเป็นไงบ้าง มีสิ่งหนึ่งที่ป๋าจะบอกหนูนะ เนี่ยคือลีลาของท่านนบีบอกกับ มูอาซประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ยามูอาซอินนี วัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุกแต่สองครั้งนะในหะดีษระบุ นะครับวัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุกฟะกาล แล้วก็นบีก็บอกหลังจากที่แสดงความรักได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนบีบอกว่าอูซีกะยามูอาซ ลาตะดะอันนะฟีดุบุริคุลศอลาตินตะกูล ฉันอยากจะบอกอะไรให้กับท่านอยากจะสั่งเสียให้กับท่านอยากจะบอกอะไรที่เป็นความดีงามให้กับท่าน ตอนที่ท่านเนี่ย เอ่อหมายถึงว่า อย่าเอ่อ ก่อนที่เราจะละหมาดเสร็จเวลาอัตตฮิยาเนี่ยนะครับให้สลามเนี่ย ก็บอกว่าอย่าลืมกล่าว บทดุอานี้ แต่ที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าดุอานี้กล่าวในละหมาดด้วยแล้วก็กล่าวหลังละหมาดด้วยเนี่ยมันมีมันมีมุมมองของนักวิชาการอยู่นะครับ กุลศอลาตินตะกูลอัลลอฮุมมะอะอินนีอันนั้นประการแรกนะ อะลาซิกริกะ วะชุกริกะ วะฮุสนิอิบาดะติก สามประการ ที่เราจะขอจากอัลลอฮ์ ที่นบีบอกกับมุอาซเมื่อกี้เนี่ยนะครับบอกว่าอะไรนะครับ อัลลอฮุมะอินนีก็คือ เราเคยเราเคยท่องใช่ไหมเด็กๆค่ายอบรมเยาวชนเนี่ยท่องเต็มๆเลย นะครับแต่ดูอานี้เนี่ยเป็นดูอาที่ ที่ที่ทำให้เราเนี่ยบอกกับอัลลอฮ์ว่าช่วยช่วยทำช่วยเหลือฉันหน่อยช่วยทำให้ฉันเนี่ยขยันหน่อยขยันหน่อยช่วยสะกิดหน่อยว่าฉันอาจจะลืมก็ได้ อันสามอย่างด้วยกันนะครับก็คือ อัลลอฮุมะอินนีก็คือยาอัลลอฮ์ ได้โปรด ช่วยฉัน อาลาซิกริกะ ให้เรานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ เราเคยลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์ใช่ไหมการซิกรุลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์อันนี้คือง่ายที่สุดซึ่งเราสามารถสามารถกล่าวตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะนอนเราก็ต้องซิกรุลลอฮ์ เรามาอยู่ในป่าอย่างนี้เนี่ยมาอยู่ในไม่รู้มีอะไรในน้ำเราไม่รู้ทั้งหมดที่อยู่บริเวณเรามาอยู่ในพื้นที่อย่างนี้เราก็ต้องมีซิกรุลลอฮ์ของเรา การซิกรุลลอฮ์ของเราก็คือต้องอ่านอัลกุรอานต้องอ่านดุอาก่อนนอน ต้องอ่านกุลอะไรต่างๆที่เป็นมารยาทของท่านนบีเพื่อที่จะกำจัดสิ่งที่จะมาวุ่นวายกับชีวิตของเราเข้าไปในขณะที่เรานอน อ่านั่นคืออะลาซิกริกะนะครับ แล้วก็การซิกเกตซิกรุลลอฮ์เนี่ยการอ่านกุรอานการละหมาดก็ซิกรุลลอฮ์นะครับการทำดีพูดสิ่งที่ดีงามก็เป็นซิกรุลลอฮ์ อะลาซิกริกะนะครับ แล้วก็วะชุกริกะประการที่สองที่เราจะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ก็คือ ช่วยสะกิดฉันหน่อยให้ฉันเนี่ยเป็นคนที่ขอบคุณอัลลอฮ์ ล่าสุดเนี่ยเราขอบคุณอัลลอฮ์เมื่อไหร่ เรากินข้าวเราก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นคือขอบคุณอัลลอฮ์แล้ว เราเข้ามาเจออ่างน้ำเช้าพรุ่งนี้เราจะขอบคุณอัลลอฮ์เยอะเลยเพราะเรามากลางคืนเราไม่รู้ เราตื่นเช้าพรุ่งนี้เนี่ยเราเห็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์สร้างมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนขอบคุณอัลลอฮ์อย่างยิ่งที่ให้ เนียมะห์ความโปรดปรานให้กับเราได้เห็นสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาอัลฮัมดุลิลลาห์เจอแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์จนกระทั่งให้เราติดปากของเราว่าเราขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดอะไรสิ่งที่เราเห็นมันเป็นความเพลิดเพลินความสุขความสุนทรีที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์อาลาซิกริกะวะชุกริกะแล้วก็วะฮุสนิอิบาดะติก และขอช่วยจากอัลลอฮ์ด้วยเช่นกันว่า ยาอัลลอฮ์ ช่วยปรับปรุงทำให้อิบาดะห์ของเราเนี่ยสวยงามด้วยอิบาดะห์ของเราให้มันดีด้วยฮุสนิอิบาดะติกก็คือให้ให้อิบาดะห์ของเราเป็นอิบาดะห์ที่ดีครับ ให้เรามีความอิคลาสใจต่ออัลลอฮ์เราละหมาดเนี่ย เราก็คิดอยู่ตลอดว่าจะทำยังไงให้เรา เอ่ออิคลาสต่ออัลลอฮ์ นั่นคือเราต้องมีสำนึกอะครับสำนึกของการที่อยากได้ความอิคลาสสำนึกที่อยากได้ในการปฏิบัติสุนนะห์สำนึกในการอยากได้ที่จะทำให้การถือศีลอดของเราดีที่สุดสำนึกที่เราอยากได้ว่าในเดือนรอญับของเราเนี่ยเป็นเดือนของการที่จะทำให้เราเตรียมตัวเตรียมเนื้อเตรียมใจที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอย่างไรในการฝึกฝนอะไรต่างๆนั่นคือฮุสเนอิบาดะตินะครับ ฉะนั้นในหะดีษนี้ ที่บอกว่าให้เรากล่าวตอนไหนครับเวลาเราอินนะกะฮะมีดุมมะญีดใช่ไหมเราก็อ่านดุอาอัลลอฮุมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกหรือดุอาอื่นก็ตาม นะร็อบบะนาฎอลัมนาอันฟุสนาแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์ตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์ตุลลอฮ์ อันนั้นคือตามสำนวนหะดีษ แต่เชคฟาวซานเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยนะครับได้ให้ความเห็นด้วยเช่นกันมีคนถามว่าอ้าวแล้ว แล้วจะอ่านหลังหลังหลังละหมาดได้ไหมช่วงเวลาอื่นได้ไหมเวลาขับรถเนี่ยคนเดียว หรือตื่นเช้าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะกล่าวดุอานี้ได้ไหม เชคฟาวซานบอกว่า เอ่อ จะกล่าวก่อนจะจะกล่าวในละหมาดก็ดี หรือจะอ่านหลังละหมาดก็ได้ก็ดีเหมือนกันแสดงว่าทั้งสองอย่างนั้น อุลามะร่วมสมัยเนี่ยนะครับก็ให้ความเห็นว่าดุอานี้สามารถที่จะใช้ได้ในการทั้งในในในละหมาดและสามารถที่จะใช้ได้หลังละหมาดในวิริตหรือในช่วงอื่นด้วยก็ตามนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะฝากวันนี้ก็คือ เอ่อความเป็นนักรบผู้รู้ของมุอาซบินญะบัล สองมารยาทในการสื่อสาร มารยาทในการปฏิสัมพันธ์ นะในฐานะนบี เป็นรอซูลุลลอฮ์แน่นอนไม่มีความบกพร่องนบีได้แสดงแบบอย่างแก่เราว่าเราจะแสดงออกจะบอกกล่าวให้กับใครคนใดก็ตามเนี่ย ต้องสัมผัสถ้าเป็นไปได้เราเริ่มจากครอบครัวเราก่อน แล้วก็จากนั้นให้แสดงความรักชวนเขาพูดคุยอะไรก็ได้จากนั้นเนี่ยเราจะได้เริ่มต้นในการที่จะบอกสามสิ่งให้กับเขาก็คืออัลลอฮุมมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกอันนี้คือ เอ่อสิ่งที่น่าจะได้ ประโยชน์บ้างหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับรอวาฮุอบูดาวุดนะครับในฮุกุมหะดีษนี้ก็คือหะดีษซอฮีฮ์ถือว่าเราสามารถที่จะใช้ได้ในหะดีษนี้นะครับ วัลลอฮุอาลัม